สวัสดีครับนายเดี่ยวคนชิวชิว EP เจ็ดสิบสาม นำเสนอเมนูถั่วงอกผัดเต้าหู้เหลือง
สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนะครับ จะนำเสนอเมนู ผัดถั่วงอก ใส่เต้าหู้ วัตถุดิบต่างๆของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เต้าหู้เหลืองแข็งนะครับ แล้วก็จะมีใบขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็มีถั่วงอกนะครับ กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการทำเป็นยังไง เราติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอากระทะนะครับ ขึ้นตั้ง แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมสับ ใส่ลงไปเจียวนะครับ นะครับ ก็ทำการเจียวกระเทียมนะครับ ให้เหลืองหอมนะครับ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมนะครับ เริ่มเหลืองแล้ว ต่อไปเราก็จะเอานะครับ เต้าหู้เหลืองแข็งนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดคนไปนะครับ ให้เต้าหู้เริ่มสุกนะครับ เมนูนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรมาก อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ ใครสนใจเมนูง่ายๆอย่างนี้ก็ลองทำตามดูได้นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเอาถั่วงอกนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยกุ้ยช่ายนะครับเสร็จแล้วก็ทำการผัดนะครับ ผัดต่อไปนะครับ เคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน ต่อไปเราก็จะทำการปรุงนะครับ ก็โดยใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ทุกอย่าง สุก ก็จะ เป็นการเสร็จนะครับของการ ผัด ถั่วงอก ใส่เต้าหู้เหลือง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟ ใส่จานนะครับ นี่ก็เราจะ ใส่จานนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้เหลืองนะครับ เมื่อเสร็จแล้วตักใส่จานแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคเราพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ